ตู้ แอล อี ดี MARSHYDRO ครบทุกฟังก์ชันจบที่เดียว ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวแกะกล่องนะครับตู้อบ แอล อี ดี นะครับที่ให้แสงสว่างในยามราตรีกับพืชสมุนไพรของเรานะครับว่าจะมี ชิ้นงานอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติประโยชน์นะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งาน โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะนะครับลักษณะสินค้าที่มากับชุดเซ็ตนะครับของ ตู้อบนะครับ แอล อี ดี นะครับยี่ห้อ MARSHYDRO นะครับว่า สิ่งที่เราได้มาจะมีอะไรบ้างครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะจากตัวใหญ่ก่อนแล้วกันครับผมว่า ดูครับอยากรู้เหมือนกันครับว่าจะได้อะไรมามั่ง ก็สินค้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจหรือว่ายังไงนะครับก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าลักษณะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็การสั่งซื้อจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็สามารถ แสดงความคิดเห็นนะครับเข้ามาได้แล้วก็ สอบถามนะครับ ก็จะ แนะนำนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเฉพาะทุกขั้นตอนที่ตัวผมเองทราบนะครับถ้าสิ่งไหนที่เรา ไม่มีความรู้นะครับก็จะไป ศึกษาหาข้อมูลให้ครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ทำมาสั้นๆนะครับก็มารีวิวตัว ลักษณะตู้นะครับก็จะมีลักษณะได้มาทั้งตู้เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้นะครับ ตู้ น่าจะเป็นผ้าเต็นท์ผ้ายางครับผมเป็นผ้ายาง ก็โอเคนะครับก็หนาดี อย่างหนาเลยถ้าเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ ส่วนตัวผมให้ โอเคครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน อุปกรณ์ ครับผม อุปกรณ์การประกอบตู้อบครับผม อุปกรณ์ต่างๆก็ฝา ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับตอนที่เราประกอบ ตู้เสื้อผ้านั่นแหละครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม กราวเต็นท์นะครับเป็นตู้ ลักษณะเมื่อเราประกอบเสร็จ มี หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแล้วแต่ขนาดแล้วก็กำลังวัตต์ จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษครับผมยี่ห้อ MARSHYDRO ก็บังเอิญเป็นคนที่ เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยครับผม โอเคครับ ผ่านไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ตัว ผ้าเต็นท์ที่ได้นะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนครับผม โอเค มีฟอยล์ด้านในด้วยครับผม มีผ้าฟอยล์ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสำหรับ ครอบด้านบนนะครับ มี สะท้อนแสงนะครับ จะเป็นฟอยล์ ก็โอเคนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ ก็ คุณภาพที่จับดูผมให้เต็มสิบครับผม เต็มสิบคะแนนไม่หัก โอเค พอทราบคร่าวๆแล้วครับ โอเค ผ่านไปก่อนครับ เดี๋ยวไปดูสินค้า ลักษณะชิ้นอื่นกันต่อครับผม ตัวที่สอง โอเคครับ วันนี้ตัวที่สอง มีอะไรบ้าง สายไฟ อุปกรณ์ได้เยอะมากครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว พัดลม ครับผมน่าจะเป็นพัดลมครับผมของ MARSHYDRO ครับผมเป็นพัดลม สวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปลั๊กสามตา นี่ครับ ก็พอทราบคร่าวๆแล้วครับผมเดี๋ยวข้ามไปอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ เหลืออีกสองชิ้นครับผมที่ยังไม่ได้แกะรีวิวให้เพื่อนๆรับชมครับผม โอเค จริงๆ ตามพื้นฐานเลยนะครับสำหรับ เราเราเองนะครับหรือว่าส่วนตัวของผมเองนะครับก็เป็นแค่เพียงเกษตรกรบ้านๆนะครับที่ไม่มีความรู้อะไรมากมายกับสินค้าไอเทคพวกนี้ครับผมก็จะจำเป็นจะต้องเรียนรู้กัน ไปครับผมว่า วิธีการใช้งานนะครับระบบการติดตั้ง ตัวนี้น่าจะเป็นหม้อกรองครับผมน่าจะเป็นหม้อกรอง มีแผ่นคาร์บอนครับผมแผ่นคาร์บอนสีดำแล้วก็มีไส้กรองข้างใน หม้อกรอง ได้เยอะมากครับผมโอเคตัวสุดท้ายครับผม สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆอยากทราบว่า ผลิตที่ไหนนะครับ นี่ครับตัวเป้งๆครับผม Make in China เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับตัวสุดท้าย เดี๋ยวสำหรับรายละเอียดและก็รูปภาพต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกนะครับไว้ให้ใน ช่วงหลังๆนะครับหรือว่าแรกเริ่มวิดีโอ ว่าเรา ซื้ออุปกรณ์เซตนี้นะครับตู้อบชุดนี้ได้สินค้าอะไรบ้างกี่กี่อย่างครับผม พร้อมทั้งหลังจากที่ผ่านการ ผ่านการรีวิวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปนำไปใช้งานจริงให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งครับผมว่า ลักษณะการใช้งานนะครับจะเป็นเช่นไรครับผมก็ อันนี้ก็จะมีคู่มือนะครับก็คู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งาน สำหรับพืชสมุนไพรกล้าไม้อารมณ์ดีกัญชาโดยตรงเลยครับอุปกรณ์การ แขวนโคม หลายๆชิ้นงานนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้คุ้นเคยครับผมก็มักจะคุ้นเคยเกี่ยวกับหลอดไฟนะครับมากกว่าเพราะว่า เป็นคนที่ชอบพลังงานสะอาดก็คือจะเล่นเรื่องไฟโซลาร์เซลล์ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นโคมไฟ เป็นโคมไฟครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ ดู โอเค แผงขนาดใหญ่ยี่ห้อ MARSHYDRO ครับผม มีลักษณะแผงแล้วก็ ด้านหลัง สวยครับ งานออกมาสวยงามมาก นี่ครับ MARSHYDRO กำลังไฟกำลังวัตต์ Input Output โมเดล เอ็ม เอส ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ สี่สิบเอ็ด บี LED Driver LED Driver ครับผม Input กำลังไฟตัวนี้ถ้าผมอ่านค่าไม่ผิดน่าจะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ วัตต์ครับผม Max อยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์ สอง แอมป์ครับผม Output อันนี้ Input น่าจะเป็นไฟเข้าครับผม น่าจะเป็นไฟเข้า โอเค เห็นไหมเอ่ย ไฟเข้า ไฟเข้าสอง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆครับ โอเคครับผม กำลังไฟเข้านะครับ Input น่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ครับผม กำลังไฟออก Output ยี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด โวลต์ครับผม ห้าจุดสี่ศูนย์ แอมป์ ศูนย์จุดห้าสี่ถึงห้า ศูนย์จุดห้าสี่ถึงห้าจุดสี่ศูนย์ แอมป์ครับผม มี สวิตช์เปิดปิดครับผม แล้วก็ช่องเสียบ อุปกรณ์ แล้วก็ ตัวตั้งกำลัง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตั้ง ได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงน่าจะหนึ่งร้อยครับผม แม็กก็คือหนึ่งร้อย โอเคครับ หนักมาก ตัวใหญ่ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็เปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ประกอบตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆให้เรียบร้อยครับผมว่า สินค้าตัวนี้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็มาศึกษาแล้วก็ดูสินค้าตัวนี้กันไปด้วยกันครับผม เพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากครับผม อุปกรณ์เยอะมาก timer ก็มีตัวจับเวลามาก็ให้ครับผม ตั้งเวลา ก็ขอบคุณมากในการรับชมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างครับผม ในการนำไปปลูกนะครับ พืชสมุนไพรกล้าไม้อารมณ์ดีนะครับ ต้นกัญชาชนิดนี้ที่ได้ปลดล็อกในประเทศไทยครับผม ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตด้วยครับผมสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์นะครับ ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าใต้คลิปเพื่อนๆก็สามารถ search Google นะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ สินค้าได้เลยครับผม โอเคครับ ครับผม สวัสดีครับ